บาทไม่ถึงสลึงบาร์เทนเดอร์
Cocktail ง่ายๆทำได้ ทุกวัน
อยู่ที่บ้านก็ทำได้อ้าวทำไมเพิ่งมาพี่
โอ้รถติดนั่งอูเบอร์มาเนี่ย
พี่นั่งอูเบอร์เหรอ เฮ้ยไม่ได้พี่ต้องสนับสนุนคนไทยดิ taxi ก็รักคนไทย
taxi ไทย
ครับผม
โอเควันนี้ทำ Cocktail taxi ไทยเลย
ฮะทำอะไรนะ
Cocktail taxi ไทย
Cocktail taxi ไทย
ทำแบบไม่ไล่ลงจากรถนะ
โอเค เริ่มกันเลยครับ เตรียมแก้วนะครับผม
แก้วนะครับ
โอเคอุปกรณ์ของเรามี น้ำสีเขียว
น้ำสีเขียว
เดี๋ยวนะครับ
มันผสมน้ำผึ้ง
โอเค น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
โอเค น้ำเชื่อมครับ
น้ำเชื่อม น้ำต้มน้ำตาล
<laughs> โอเค เรียบร้อยจากนั้นเราไปใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยครับผม
โอเค
อันนี้ใส่เหล้าครับ
ไหนเล่าฮะ
ครับ โอเค แล้วก็ใส่น้ำสีเหลืองลงไป โอเคครับ ปิดฝาแล้วเขย่าครับผม
ปิดฝาเนี่ยเหรอ
ครับผม
แต่ถ้าไม่มีฝาที่ใช้อะไร
ก็ไม่ต้องเขย่าครับ
อ๋อ
โอเค เทเลยครับผม
เอ้ยมันจะเต็มแล้วเนี่ย
ได้มันจะเต็มพอดี
เต็มพอดีนะ เต็มพอดี อ๋อ
เพื่อความสวยงามใส่มะนาวสีเหลืองลงไป
มันเขียวเหลืองของ taxi นี่เอง
เรียบร้อยแล้วครับ taxi เขียวเหลือง
ลองชิมเลยนะ
ยังไม่ได้พี่ ขอเพิ่ม50 บาทได้ไหมครับ
ให้สดชื่น
อร่อยจริงเหรอพี่
ให้จริงชิมดู จริง
เออเนาะ
อร่อย
ผมยังไม่เคยชิมเลยเนี่ย
เอาจบ ไปจบเชฟไป
สวัสดีครับ มี Cocktail มาให้ชิมครับคิดยังไงกับ taxi ครับขอ3 คำด้วย
ส้นตีนมาก
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. 9.